พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ประเด็นเรื่องการคลังความเสี่ยงเรื่องการคลังเนี่ยถูกหยิบยกมาพูดถึงค่อนข้างเยอะสืบเนื่องมาจากว่าบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือมีการปรับลดมุมมองอันดับความน่าเชื่อถือของไทยจาก stable เป็น negative เหตุผลที่เขาให้เนี่ยส่วนใหญ่เชื่อมโยงไปกับฐานะการคลังของไทยรวมถึงภาพเศรษฐกิจของไทยในระยะข้างหน้าด้วยเลยมีความกังวลกันว่าเอ๊ะเศรษฐกิจไทยเราเนี่ยจะโดนทบทวนอันดับความน่าเชื่อถือในระยะข้างหน้า หนึ่งถึงสอง ปีหรือไม่ซึ่งในระหว่างนี้เนี่ยรัฐบาลกำลังจัดทำแผนการคลังระยะปานกลางอยู่เข้าใจว่าจะเข้าครม.สัปดาห์หน้าซึ่งเดี๋ยวก็คงจะมีรายละเอียดที่จะปรับลดรายจ่ายเพิ่มรายได้หรือเพิ่มประสิทธิภาพการใช้จ่ายยังไงในรายละเอียดเพื่อที่จะท้ายที่สุดเป้าหมายอยากจะเห็นภาพการขาดดุลงบประมาณของไทยเนี่ยลดลงต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ในระยะ สี่ถึงห้า ปีข้างหน้าใจจริงๆอยากจะแบ่งเป็นระยะสั้นแล้วก็ระยะที่ สองถึงสาม ปีหรือมากกว่านั้นในระยะข้างหน้านะถ้าไปดูมาตรการเวลาที่พูดถึงเรื่องการคลังนะถ้าพูดถึงเรื่องว่าจะต้องมีการเพิ่มรายได้ถ้าไปดูโครงสร้างรายได้ภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยจะถูกหยิบยกขึ้นมาพูดเป็นอันดับแรกๆถ้าเราทำตั้งแต่ประเด็นเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มหรือรวมถึงการทบทวนการหักลดหย่อนภาษีมีภาษีที่บังคับใช้ไปแล้วอย่างเช่น global minimum tax รวมถึงจัดเก็บมูลค่าเพิ่มกับภาษีนำเข้าของรายการสินค้าที่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย de minimis เนี่ยรวมๆแล้วน่าจะช่วยเพิ่มรายได้ได้เกือบเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่เนี้ยต้องเรียนว่าอาจจะเป็นการประคองสถานการณ์ในเฉพาะหน้าในในปีนี้แต่ว่าในระยะข้างหน้าที่ถ้าต้องการที่จะลดการขาดดุลการคลังอย่างยั่งยืนเนี่ยคงจะต้องทำมากกว่านั้นก็คงจะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของการขยายฐานภาษีแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือการปฏิรูปโครงสร้างทางเศรษฐกิจเพราะว่ารายได้ของภาครัฐก็เชื่อมโยงไปกับการเติบโตของเศรษฐกิจด้วยเป็นความเชื่อมั่นนะคะถ้าย้อนกลับไปดูในช่วงโควิดกรอบตามมาตรา ยี่สิบแปด กิจกรรมกึ่งการคลังเนี่ยมันเคยขยายกรอบเพดานขึ้นไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหลังโควิดก็ลดกรอบกลับมาเท่าเดิม สามสิบสอง ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ใกล้ๆประมาณ สามสิบ ซึ่งในระยะข้างหน้าเนี่ยถ้ามีกรอบมีเกณฑ์การดำเนินมาตรการผ่านกิจกรรมกึ่งการคลังเนี่ยอย่างชัดเจนอันนี้ก็น่าจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นได้เรามีการไปดูบทเรียนจากต่างประเทศนะเรียนที่ยกขึ้นมาเป็นอิตาลีกับฝรั่งเศสบริบทเศรษฐกิจสังคมการเมืองอาจจะไม่ได้เหมือนกันเพียงแต่เรามาดูแนวทางว่าเขาโดนปรับลด credit outlook แต่ว่าอย่างของอิตาลีเขากลับขึ้นมาได้ก็คือถูกอัปเกรด credit rating ขึ้นมาก็ไม่ถูก downgrade แต่ในขณะที่ฝรั่งเศสเนี่ยถูก downgrade outlook แล้วก็ downgrade credit rating ไปด้วยความแตกต่างมันคือเรื่องของแผนการดำเนินการลดการขาดดุลการคลังที่เห็นเป็นรูปธรรมว่าในกรณีของอิตาลีเนี่ยเขาสามารถลดการขาดดุลการคลังได้เกือบครึ่งหนึ่งภายในระยะเวลาไม่กี่ปีซึ่งเขาก็จะมีรายละเอียดแผนของเขาทั้งฝั่งรายได้รายจ่ายประสิทธิภาพการใช้จ่ายแต่ในขณะที่ฝรั่งเศสเนี่ยแผนเขาอาจจะยังไม่สามารถดำเนินการได้ความล่าช้า ก็เลยมีการ downgrade credit rating ถ้าถ้าเปรียบเทียบกับมุมมองประมาณการของศูนย์วิจัยกสิกรไทยเนี่ยเรามีการปรับเพิ่มขึ้นค่ะเพราะว่าเราอาจจะมอง conservative ไว้ค่ะ ไอ เอ็ม เอฟ อาจจะมองแตกต่างจากเราในเบื้องต้นแล้วก็คงจะปรับเข้าหากันเพราะว่านี่ก็สิ้นปีแล้วข้อมูลต่างๆแล้วก็ทิศทางต่างๆคงจะเห็นชัดมากขึ้นเข้าใจว่าท้ายที่สุดเนี่ยกรอบการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยก็คงจะไปในทิศทางเดียวกันก็คือกรอบอยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ หรือ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆไม่ได้แตกต่างกันมากนักส่วนนโยบายการเงินเนี่ยเห็นพ้องต้องกันนะคะว่าน่าจะอยู่ในทางที่ผ่อนคลายเพียงแต่ว่าจังหวะการปรับลดดอกเบี้ยเนี่ยคงจะต้องดูตัวเลขทางเศรษฐกิจเป็นหลักกรอบหนี้สาธารณะที่ปัจจุบันที่ใช้อยู่เนี่ยเพดานอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วเพราะฉะนั้นการใช้จ่ายการขาดดุลการคลังในระยะปีถึงสองปีข้างหน้าเนี่ยก็คงจะมีมีความสำคัญอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูแผนการคลังระยะปานกลางที่รัฐบาลกำลังจะออกมาว่าจะจะลดการขาดดุลได้ขนาดไหนแต่ขอเรียนว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นกรอบที่เราใช้รักษาวินัยการเงินการคลังถึงแม้ว่าจะแตะเจ็ดสิบมันก็ไม่ได้ว่าเราถึงวิกฤตแล้วตอนนี้เนี่ยการขาดดุลงบประมาณไทยปีนี้น่าจะต่ำต่ำที่สุดถ้าเป็นไปตามกรอบแผนการคลังระยะปานกลางฉบับปัจจุบันที่ใช้อยู่แบบที่ยังไม่ได้มีการทบทวนซึ่งทำไว้ตั้งแต่ธันวาปีที่แล้วขาดดุลงบประมาณเนี่ยอยู่ที่ประมาณลบ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ถ้าจะเห็นการลดการถ้าจะใช้แนวทางของอิตาลีเนี่ยเราควรที่จะเห็นการลดการขาดดุลงบประมาณเนี่ยก็ตามที่รัฐบาลบอกน้อยกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ในระยะไม่ไม่เกินปี สองห้าเจ็ดสอง ใช่ไหมคะขอให้เห็นแผนที่ชัดเจนซึ่ง ไอ เอ็ม เอฟ ที่มามา Mission Article โฟร์ เขาก็เขาก็มีการออก statement ออกมาใช่คือเขาก็อยากเห็นไอ้ fiscal consolidation strategy อันเนี้ยอยากดูรายละเอียดด้วยใช่ขอบคุณค่ะ